สวัสดีครับทุกท่านแสงส่องนะครับทุกท่านมันเลยทำให้สีมันซีดนะครับผมเนี่ย เก็บบี้กันเด้อทุกท่านชุดที่สี่นะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอ้ยวันอาทิตย์นะครับผมจะส่งไข่พันไหมทุกท่านเด้อนะครับผม รอนะครับทุกท่านนะครับผมถ้าท่านไหนยังไม่ได้นะครับท่านรอชุดของช่วงไอ้ไหมสุกช่วงสิ้นเดือนนะครับผม เนาะอาจจะได้ไข่ไหมช่วงประมาณต้นต้นเดือนนะครับผมเนาะใจเย็นๆเด้อทุกท่านได้เลี้ยงทุกคน นะครับสั่งกับ Hookkham ก็สบายใจนะครับผม รอได้เลยนะครับผม กำลังเก็บอยู่อันนี้เหลือไม่เยอะนะครับผมทุกท่านวันนี้น่าจะได้ประมาณสิบแผ่นนะครับผม <laughs> ส่งท้ายเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการเตรียมกล่องเตรียมแพ็คของให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะรันคิวดีๆก่อนนะครับท่านเช็คจำนวนก่อนนะครับผมถ้าท่านใดยังไม่ได้เดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะครับผมแล้วก็รอเอาชุดหน้านะครับผม เนาะ เดี๋ยวรอไอ้ Hookkham อีกทีหนึ่งนะครับผมทุกท่าน วันนี้น้องกลับมาแล้วก็พาป้าไปตลาดอีกนะครับไปจ่ายเงินค่าศพธกสนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลจ่ายเงินค่าศพสมาชิกธกส นะครับ นี่ครับทุกท่าน <coughs> งามงามนะครับผม ชุดหนึ่งมันจะเป็นชุดของแม่กับป้านะครับผมที่เลี้ยงนะครับผม เดี๋ยวรอชมเนาะนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้ไม่ได้ได้ส่งข่าวกันอีกทีนะครับผม